เราก็จะมาต่อกันที่ข้อสิบเอ็ดเลยนะคะ ข้อสิบเอ็ดก็คือทำเหมือนข้อสิบเลย แต่ว่าเพียงแต่ว่าเราต้องหา เออ เราจะเปลี่ยนเป็นแปลงเลขฐานแปดนะคะ แต่ว่าเป็นฐานสิบหกเหมือนเดิม เราก็ใช้วิธีคล้ายๆเดิม เออ น่าจะเป็นคล้ายๆวิธีเดิมนี่แหละ อืม โอเค ก็อันดับแรกก็คือทำเหมือนเดิมเลยค่ะ เอาเลขฐานแปดมาตั้งเนาะ สองห้าหกศูนย์สอง อ่า โอเค ก็หารด้วยสิบหกเหมือนเดิมเลย อ่า หารด้วยสิบหกเหมือนเดิม สิบหกหารอะไรแล้วได้ใกล้เคียงเลขที่อยู่ตรงนี้มากที่สุด อ่า หารพัน พันหกนะคะ หนึ่งพันหกร้อยเนาะ แล้วก็จะมาดูว่า เออ เศษที่มันได้อะ ได้เท่าไหร่ อ่ะ ได้สองค่ะ หารเหมือนเดิมเนาะ สิบหกหารอะไรแล้วได้ใกล้เคียงพันหกที่สุด หนึ่งร้อยจ้า อ่ะ เศษเท่าไหร่คะ อันนี้ไม่มีเศษเนาะ อันนี้ลงตัวเป๊ะเลย อือฮึ อ่ะ สิบหกหารอะไรแล้วได้ใกล้เคียงหนึ่งร้อยที่สุด สิบหก หก ค่ะ อ่ะ อันนี้คือเศษนะ อ่ะ โอเค เราได้คำตอบแล้วนะคะ ได้คำตอบเร็วมาก เร็วจนงง อ่ะ เราก็จะมาตอบนะคะ ถ้าเหมือนเดิมค่ะ เขียนจากตรงนี้เนาะ อ่า โอเค ก็คือไล่ไปเลยค่ะ หกสี่ศูนย์ศูนย์สอง อ่า โอเค เราจะเอาลงมาเขียนนะคะ หกสี่ศูนย์สอง เราหาเลขฐานสิบหกอยู่เนาะ อ่า เราก็จะเขียนสิบหกไป อันนี้ เอ้า สิบหก สี่ อันนี้ก็คือคำตอบเรานะคะ อืม